สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ในอุตสาหกรรมยาเนี่ยก็คือการตรวจสอบคุณสมบัติของระบบ HVAC ค่ะ หรือที่เราเรียกว่าระบบปรับอากาศและระบายอากาศในโรงงานผลิตยา ข้อมูลที่เราจะมาลงลึกกันวันนี้ก็มาจากเอกสารทางเทคนิคโดยตรงเลยนะคะ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจขั้นตอนหลักๆ ค่ะ อย่างพวก DQ IQ OQ แล้วก็ PQ เพื่อให้มั่นใจว่าระบบสำคัญสำคัญแบบนี้ทำงานได้ถูกต้องตามมาตรฐาน GMP หรือ Good Manufacturing Practice นะคะ
อ่าใช่ครับ กระบวนการเหล่านี้สำคัญมาก ๆ เลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องทำตามกฎระเบียบนะ แต่เป็นการสร้างหลักฐานที่มันจับต้องได้ว่า สภาพแวดล้อมการผลิตยาเนี่ยสะอาดควบคุมได้จริง ซึ่งมันก็ส่งผลต่อคุณภาพยา ความปลอดภัยของยาที่เราอาจจะต้องใช้กันนะครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดใน 4 ขั้นตอนนั้นนะคะมีคำถามนิดนึงค่ะ คือคำว่าการตรวจสอบคุณสมบัติหรือ qualification เนี่ย กับคำว่าการรับรองหรือ validation ที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆ ในวงการยา มันต่างกันยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือจริง ๆ แล้ว qualification เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ที่เรียกว่า validation นะครับ qualification จะเน้นไปที่การพิสูจน์ว่าตัวอุปกรณ์เอง ระบบ หรือว่าสถานที่ อย่างเช่นระบบ HVAC เนี่ย มันได้รับการออกแบบติดตั้งแล้วก็ทำงานได้ถูกต้องตามที่ควรจะเป็น ส่วน validation จะมองภาพรวมกว้างกว่านั้นครับ คือเป็นการสร้างหลักฐานที่แสดงว่ากระบวนการผลิตทั้งหมดเนี่ยสามารถให้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการได้แบบว่าสม่ำเสมอ ดังนั้นการทำ qualification ของระบบ HVAC ก็เพื่อไปสนับสนุน validation ของกระบวนการผลิตยาโดยรวมนั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือน qualification คือเช็คตัวระบบ เช็คเครื่องจักร ส่วน validation คือดูผลลัพธ์สุดท้ายของกระบวนการทั้งหมด งั้นเรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกของ qualification ระบบ HVAC กันเลยดีกว่าค่ะ DQ คืออะไรคะ
DQ หรือ Design Qualification นี่คือด่านแรกสุดเลยครับ เป็นการทวนสอบการออกแบบครับว่ามันตรงตามความต้องการของผู้ใช้ หรือ URS User Requirement Specifications ไหม แล้วก็สอดคล้องกับข้อกำหนด GMP หรือเปล่า คำถามหลักๆของขั้นตอนนี้ก็คือ เราออกแบบสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมหรือยัง เช่นในแบบเนี่ยระบุชัดเจนไหมว่า ระบบต้องจ่ายอากาศแบบunidirectional flow ที่ความเร็วตามที่กำหนดสำหรับพื้นที่เกรด A ได้จริงไหม หรือว่าต้องใช้แผ่นกรอง HEPA เกรด H14 จริง ๆ ตามที่กำหนดหรือเปล่า อะไรแบบนี้ครับ เป็นการตรวจแบบแปลนก่อนสร้างจริงเลย
อืม ค่ะ ตรวจแบบให้เป๊ะก่อน พอออกแบบผ่าน DQ แล้วก็มาถึงการติดตั้งจริงใช่ไหมคะ IQ หรือ Installation Qualification ขั้นตอนนี้เราดูอะไรเป็นพิเศษคะ
ถูกต้องครับ IQ คือการตรวจสอบว่าเราติดตั้งอุปกรณ์ระบบต่างๆ เนี่ย ตรงตามแบบที่อนุมัติไว้ใน DQ ไหม อันเนี้ยต้องลงรายละเอียดเยอะเลยครับ ตั้งแต่เช็คว่าอุปกรณ์หลักอย่าง AHU หรือ Air Handling Unit พวกพัดลมต่างๆ เนี่ย รุ่นหมายเลขเครื่องถูกต้องตามสเปคไหม การเชื่อมต่อระบบไฟฟ้า ท่อลม ท่อน้ำต่างๆ เรียบร้อยดีไหม สะอาดไหม แล้วก็จุดสำคัญมากๆ เลยคือการซีลขอบแผ่นกรอง HEPA นะครับ ว่าแน่นหนาดีไม่มีรั่วไหล
อ๋อสำคัญมากเลยนะคะ เรื่องรั่วไหลเนี่ย
ใช่ครับ เพราะอากาศรั่วอาจจะหมายถึงการปนเปื้อนในยาได้เลยครับ นอกจากนี้ก็ต้องมีเอกสารรับรองวัสดุหรือ material certificates ประกอบด้วยครับ
ค่ะค่ะต้องมีเอกสารยืนยันด้วย พอติดตั้งตรงตามแบบแล้ว ขั้นต่อไปก็เป็น OQ ใช่ไหมคะ
ทดสอบการทำงานของระบบแล้ว ว่าฟังก์ชันต่างๆ มันทำงานได้ตามที่ออกแบบไว้หรือเปล่า ขั้นตอนนี้ส่วนใหญ่จะทดสอบในสภาวะที่เรียกว่า ขณะพักหรือ at rest คือยังไม่มีการผลิตจริง ไม่มีคนทำงานในพื้นที่ เน้นทดสอบว่าระบบควบคุมต่างๆ เช่น การควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น ความดันเนี่ย มันทำงานได้รักษาค่าตามที่ตั้งไว้ได้จริงไหม รวมถึงทดสอบพวกระบบแจ้งเตือนหรือ alarms ต่างๆ ด้วยครับ เช่น เตือนเมื่อฟิลเตอร์อาจจะใกล้ตัน หรือทดสอบระบบป้องกันหรือ interlocks อย่างเช่น ถ้ามีเหตุฉุกเฉิน พัดลมหยุดทำงานได้อัตโนมัติไหม เพื่อความปลอดภัยครับ
แล้ว Alarms กับ Interlocks ที่ทดสอบใน OQ เนี่ยค่ะ มันช่วยป้องกันปัญหาอะไรในการใช้งานจริงได้บ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับสำคัญมากเลย ยกตัวอย่างเช่น alarm เตือนฟิลเตอร์ตัน ถ้าเรารู้ล่วงหน้า ก็วางแผนเปลี่ยนได้ทัน ป้องกันไม่ให้ประสิทธิภาพการกรองอากาศมันลดลงจนกระทบยา หรือ interlock ที่หยุดพัดลมเมื่อมีสัญญาณอันตรายเนี่ย ก็ช่วยป้องกันความเสียหายต่อตัวระบบเอง หรือป้องกันการแพร่กระจายของสิ่งปนเปื้อน ถ้าเกิดมีเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นระบบ safety ที่สำคัญมาก ๆ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ดูเหมือนจะเข้มข้นสุดเลยนะคะ PQ หรือ Performance Qualification อันนี้คือการพิสูจน์สมรรถนะตอนใช้งานจริงแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ PQ นี่คือการพิสูจน์ว่าระบบทำงานได้ดีสม่ำเสมอ ภายใต้สภาวะการใช้งานจริงหรือไม่คำว่าสภาวะใช้งานจริงหรือ in operation เนี่ยก็คือตอนที่มีคนทำงาน มีเครื่องจักรกำลังเดินอยู่ มีการผลิตเกิดขึ้นจริง ซึ่งเป็นสภาวะที่ท้าทายที่สุดเลยครับ เพราะมันมีปัจจัยที่ก่อให้เกิดอนุภาค หรือความร้อนเพิ่มขึ้นเยอะกว่าตอนพัก PQ เลยเป็นการทดสอบสมรรถนะโดยรวมในระยะยาว อาจจะต้องเก็บข้อมูลซ้ำๆหลาย ๆ รุ่นการผลิตเลย เพื่อดูความคงที่ครับ
แล้วใน PQQ นี่เราทดสอบอะไรที่แบบว่าสำคัญสำคัญเป็นพิเศษบ้างคะ
มีหลายอย่างเลยครับ เช่นการทำ temperature and humidity mapping หรือแผนที่อุณหภูมิความชื้น เพื่อยืนยันว่าทุกจุดในห้องเนี่ย สภาวะมันสม่ำเสมอจริง ไม่ใช่แค่ตรงเซ็นเซอร์ การวัดความดันแตกต่างระหว่างห้อง หรือ differential pressure อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แน่ใจว่าอากาศไหลถูกทิศทาง ป้องกันการปนเปื้อนข้าม การนับจำนวนอนุภาคในอากาศ ทั้งตอนพัก ตอนทำงาน เพื่อเปรียบเทียบ ยืนยันความสะอาด การตรวจเชื้อจุลินทรีย์ในอากาศ บนพื้นผิวต่างๆ และก็มีการทดสอบที่น่าสนใจคือ recovery test ครับ หรือการทดสอบการคืนสู่สภาพ
Recovery Test ชื่อน่าสนใจจังค่ะ มันคืออะไรคะแล้วทำไมถึงสำคัญ
กับจำลองสถานการณ์ว่า ถ้าเกิดมีการปนเปื้อนของอนุภาคในห้องขึ้นมาชั่วคราว เช่นตอนเปิดประตู ระบบ HVAC เนี่ยจะกำจัดอนุภาคพวกนั้น แล้วทำให้ห้องกลับมาสะอาดตามเกณฑ์ได้เร็วแค่ไหน เป็นการพิสูจน์ความสามารถในการฟื้นตัวของระบบครับ ซึ่งสำคัญมากในการยืนยันว่าระบบมันรับมือกับสถานการณ์ไม่ปกติเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ แล้วก็กลับมาผลิตยาที่ปลอดภัยต่อได้เร็ว
อืม เข้าใจเลยค่ะ เป็นการทดสอบที่รอบด้านจริง ๆ งั้นสรุปให้เห็นภาพง่ายๆอีกครั้งนะคะ DQ ก็คือออกแบบให้ถูกหลักการ IQ ติดตั้งให้ตรงตามแบบเป๊ะๆ OQ ทดสอบฟังก์ชันการทำงานตอนห้องว่างๆ และ PQ คือพิสูจน์ประสิทธิภาพจริงตอนใช้งานจริงเลย และหัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การบันทึกข้อมูลทุกขั้นตอนอย่างละเอียดตามหลัก GMP เลยนะคะ ที่ว่าถ้าไม่ได้บันทึกไว้ก็เท่ากับว่าไม่ได้ทำ
ถูกต้องที่สุดครับ การทำ qualification ทั้งหมดนี้ จึงไม่ใช่แค่ทำเอกสารส่งๆไปให้ครบตามข้อกำหนด แต่มันคือการสร้างความมั่นใจในกระบวนการผลิต ว่าเราควบคุมปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อคุณภาพ และความปลอดภัยของยาได้จริง ๆ เป็นหลักฐานสำคัญเลยครับ ที่จะแสดงต่อหน่วยงานกำกับดูแล แล้วก็ต่อผู้บริโภคด้วย
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกภาพรวมของการตรวจสอบคุณสมบัติระบบ HVAC กันไปพอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่การออกแบบไปจนถึงการพิสูจน์ประสิทธิภาพเลย
ครับ แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ คือมีประเด็นที่น่าสนใจให้เราคิดต่อได้อีก คือเมื่อระบบมันผ่าน qualification ทั้งหมดนี้ไป DQ IQ OQ PQ จนใช้งานได้แล้วเนี่ย คำถามคือ แล้วทำยังไงล่ะ ให้ระบบมันยังคงรักษาประสิทธิภาพที่ดีนั้นไว้ได้ตลอดอายุการใช้งานของมัน พวกการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน การสอบเทียบเครื่องมือวัดต่างๆ หรือการติดตามผลอย่างต่อเนื่อง ที่เราอาจจะเรียกว่า requalification เนี่ย มันมีบทบาท มีความท้าทายยังไง ในการรักษาสถานะ qualified ของระบบ HVAC ให้มันคงอยู่ต่อไปครับ อันนี้น่าคิดต่อมากๆครับ